บ่มีหยังเหี่ยแต่เราม่วนม่วน
จ้อยจ้อยจ้อยพ่อน่ะจ้อยนะ
ไปไม่เยอะไปเยอะ
ก็เดี๋ยว เออ มันกำลังเกิดอีหลีอะเนาะ
เออ มันเอาแตะออกใหม่มื้อนี้หัวแต่สองคำหรือสามคำ
ปวดปวดเห็นบ่
โอ้
นั่นน่ะ นั่นน่ะ จังซั่นล่ะ มื้อนั้นมันทำก้อนใหญ่เนาะแม่นางเนาะ
ก้อนใหญ่
มันก็แต่สิสามคำหนึ่งเนาะ
มันสิเกิดดีอยู่ดอก
แม่น เกิดอยู่ แต่ว่าหังสิประมาณห้าคำหรือ 10 คำไปพู้นแหล้ว สิเกิดหลาย หากอยู่ค่าเด้เนาะ มันเป็นน้ำ น้ำมันสามีหินตัวเนี่ย มันก็เลยน้ำสะอาด
ต่ำมันชมมันชิมอยู่ มันหังก็เกิด มันต่ำอ่อนๆอยู่
มันจะเกิด แซ่บพูดเลย เอาไปให้คนได้หลายก็เอาไปให้ อีไข่ก็กินดีอยู่ตัว
ดีคนมันมักคือกัน
มันมัก
ผัวมันหังมักค่ะ มักหลานะ โอ้ แซ่บ โอ้ แซ่บ
เขาเอาแนวใส่มาให้ยายเอ๋อเนี่ย
นี่เด้ แนวใส่ไหม
เต็มมือแล้วแหละ
เอาร้อยไป
นี่ว่าอยู่ลึก เออ เป็นตาเย็นเนาะ
มีจังไดมันถืออยู่เด้น่ะ
เออ
มันทำบ่ทันได้หลาย
เออ
มันจะเป็นเนาะ
ท่านได้ก้อนใหญ่ ประมาณ 10 คำจังสิก้อนใหญ่เนาะ เนาะ ค่อยว่าเด้
เกี่ยวขาเฮาไหม
เออ เกี่ยวขาว่าติ
เกี่ยวขาเฮาอยู่ มันทางบ่ทันได้เป็นก้อน มันทางก็สิ
นั่นก็ใกล้สิดับแล้วเนาะ เฮามาแม่เนาะ แม่นางเนาะ แม่เฮามา
มันห่างๆ แม่มันเกี่ยวขาเฮา
ก็ยอมรับ มันเป็นอีหลี ไอ้ว่าซั่นน่ะว่า บ่เถียง หม่องนี้บ่เถียง ว่าซั่นน่ะว่า คันเฮาเว้าได้บ่ปากตัว เพิ่นว่าเพิ่นไปสามเขา หั่นนะ
ผู้ใดดูเฮ็ดโลดบ่วะ
ผู้ใดดูก็เฮ็ดตัวเนาะ ซุมนี้อันนี้ขี้คร้านเลยเนาะ ว่าซั่นน่ะว่า แต่มื้อนั้น
คือ
เอาไปละ
สามข้อยก็นอนอยู่เถียงนานี่ล่ะ
ย่างมาวิ ย่างมา เอามาใส่กระถางกระตาสีส้มสีเนี่ย มาย่างมาโลดมา เนี่ย มันนี่หม่องจับอยู่เนี่ย <laughs> นั่งหัวสะอิกสะอ้อยอยู่หั่น
ดมตรวจรูปลงนี่เบิด
ว่าตลาดตรูดดอก
บ่ไปนำดอกเด้อ สิบ่ว่า
ดึกเกิบมาก่อนก็ได้ ปากกะย่างมาหั่นแล้วมาหั่นก็ได้
ย่างแล้วตัวเนาะ ตัวแข็งแรงเนาะ บ่มีเอ็นอีหลีดิยน
เอ้ยเนาะ
เอ็นมันบ่มีอีหลี
เอ็นมันไปไส เอ็น เอ็น
จักมันเบิดแล้ว เอ็นเบิดแล้ว เฒ่าคักแล้ว
เดี๋ยวยกขึ้นมาดู เอ้า ได้หลายปานนี้แล้ว มันพอละติเฮา
เนี่ย มันไม่พอหรอก
เอาไปเพิ่นกินนำตัวเนาะ
กินนำ
อ้าว บาดนี้บ่ว่านี่ขี้ไก่เงี้ยหลายอยู่
ธรรมดา
เฮาไปเอาหั่นสาแม่จ้อยหั่นไก่เงี้ยหลายดอกเนาะ
งามเนาะ ปั้นเบิ่งเด้อ
ปั้นก็งามแล้ว
ปั้นเบิ่งเด้อ คือสิ เอาสดๆ จากหนองมันก็สิแซ่บพอตัวเนาะ
เว้ย แซ่บ
สมัยแต่เก่าเฮาบ่ลวกเลยเนาะ
บ่แล้ว สิลวกหยัง เฮาไปนี่เฮาก็ฟัก ต้มอีปู
อีปูแล้วก็
อีปูป่น
ป่นใส่น้ำปลาแดกเนาะ ซุมื้อนี้คันบ่แม่นปลาทูมันสิแซ่บบ่ติ
บ่ มันบ่แซ่บแล้ว พุ้นน่ะ มันบ่แม่นน้อยๆ
ปั้น โอ้ ได้หลายแล้วล่ะ
กินบ่หมดเอม
เอาหลายแล้ว เอาพอได้กิน เป็นคนได้หยังคันพอกินอยากเซาโลดเด้ นิสัยเป็น
เออ นิสัยคือกัน
บ่อยากได้หลายแหม
นิสัยคือกัน บ่ถือกันได้
แต่ว่า เออ พอได้กินแล้ว ไปหันหน้าหันหลังเอาดี
ไป กันไปสอนนี่ กันแต่ว่าเหลียวเห็นนั่นแน่นี่ ว้าย ผู้ใดบ่มาก็มาโลดเด้
สิพาไปเก็บเห็ดเพ็กไปบ่
ไปเหรอ อยู่ไส
มื้อวันจันทร์เนาะ
โอ้ย เอา
ไปเก็บบ่ได้ย่างดอกเห็ดเพ็กอะนะ มันนางเก็บแต่หม่องเก่าอยู่โคกพุ้นน่ะ บ่แม่น
โอ้ย น่าเดือดแล้วหัว
บ่แม่นเห็ด <laughs> บ่แม่นเห็ดดิน
น่าเดือดแล้วหัว
บ่ เห็ดปวกนี่มันสิ โอ้ เห็ดเพ็กนี่มันสิเป็นอันย่างก็บ่ได้ย่างยาวนะ ย่างไปแหน่มันก็พอ เห็ดเพ็กน้อยเด้ เดี๋ยวนี้เว้าอยู่นี่ว่ามันเห็ดเพ็กใหญ่เด้
เห็ดหยังก็ไป แต่ว่ามันมี
แล้ว
เพ็กน้อยก็ไปเอามานึ่ง
เออ นึ่งจ้ำแจ่ว
นั่นล่ะ เพราะมันว่านั่ง
นั่นล่ะ บ่แม่นว่าสิย่างลวดๆ คือเห็ดตะไคร้เห็ดกอเด้ล่ะนี่
มันเกิดอยู่
นี่เพิ่นเอามาขาย
บ่เกิดอะไรจะบ้านละพ่อ
เพิ่นเกิดแล้วเพิ่นเอามาขายตั้งแต่วัน
ไปวิ
ไปวิ
ข่อยตกลงกันแล้ว
ทุกข่อยเว้ากันแล้วแม่เนาะ
เออ ก็ไปแต่เนาะ
ตกลงกันไว้แล้วดินะ
แต่ว่าคันเมียก็พาเซานะ
เอ้า ข่อยกับเจ้าซ้ำกัน ข่อยกับเจ้าส่ำกันล่ะแม่ใหญ่นี่ ข่อยหังขาข่อยหัง
เด้อ ข่อยใหญ่พากันเศร้านั่น
หาเที่ยคันบ่ได้ก็อย่าว่ากันเถอะล่ะวะ แต่ว่าเห็นเพิ่นเอามาขาย เลยคิดว่า
บ่ได้ก็ซ่างเด้
คันสิไปมื้ออื่นก็สิเป็นวันเสาร์แม่นบ่
วันจันทร์ก็ได้
เอาเป็นวันจันทร์ซะ มันสิทันได้เซาเกิดติ
วันหยังแม่
มื้อนี้
ไล่เบิ่ง
มื้อนี้จักค่ำ
มันสิเป็น
3 ค่ำ
4 5 6 มื้อ 6 ค่ำบ่ทันไปวัดดอก
6 เดือน
มื้อ 6 ค่ำ ทันได้ไปวัดดอก ไปเก็บเห็ดมา ไปเก็บเห็ดมาใส่จังหันตัว
นึ่งเห็ดตัวติ ไปวัด
นึ่งเห็ดใส่แจ่ว จ้ำแจ่วพริกดิบตัว
ผู้เฒ่ามักโพดละ
มีบ่เฒ่าทั้งนั้น
มีเปียงว่าอยู่หม่องฟากบัวตัวละว่าแม่นน่ะดิ
ฟากบัว
มีอยู่คือบ่ปากนั่น
เอ้า ก็จะเสียแล้วบ่ว่าไงเนาะ
ก็ฮ้องเอิ้นได้ไหม
เฮาแม่
มีอยู่แต่ว่ามันก็
ถ้าบ่ปากเป็นคือเฮาไหมติ
แล้วบ่เว้า แล้วบ่ปากเป็นคือเฮาแม่ แล้วสิบ่ว่าจั่งใด
เอาไปเคี่ยน้ำซื่อๆ นี่แม่ เอาอันหมูจีดจัง
เออ เอาโลด
เอาไปเคี่ย เคี่ยจังเนี้ยออกแล้ว
เฮาไปล้างออก ทางออกดีๆ ตัวเนาะ
สิเหลือหลายปานใด
ทางใส่นี่เด้อ ทางใส่กระจาด พูดไปหม่องเดินๆ นะอีแม่
ไปหม่องเดินดูหาเทียมันหลาย
แม่นะ เดินๆ
หม่องมันที่มันบ่มี
แล้วบ่เอา แล้วบ่ลงแมวหันแม่ เราเอาแต่อยู่รอหญ้า
เราย่างมื้อแล้วบ่มีติ
แล้ววันบ่มี แล้วลงแล้ว
หาออกกำลังกายนี่แม่ อย่าอยู่แต่เฮียนเลยแม่ มันสิเป็นโรคซึมเศร้า
กินแต่สาหร่ายล่ะมันจังยืน
สา โอ้ ว่านี่
สาหร่าย
โอ้ย มื้อวานนี่นอนอยู่ผู้เดียวฝนตกเนาะ บ่มาทงเด้ แต่เสียงมาผู้เดียว บ่มีหมู่เว้า บัดนี้
โอ้ย จักว่าข่อยเข้าไปในบ้านเนาะ ข่อย
กูแต่อยากฟังอัน คืออีแม่นางแท้ กูนอนอยู่จังซี่กูบ่มีหมู่
อยากมียูทูบเด้อติ
ฝนตกมันบ่มีผู้มาเล่นนำแม่นบ่
เออ
บ่แต่เช้าบัดนี้ มาตึมตึม <laughs> บ่แต่ฝนงาบ งามเอ้ย กูอยากมีอันนั้นเด้
เอาก็ลงตัวไวไฟ ลงไวไฟ
ว่าติ
ลงไวไฟ คือหญ้าเออซะ
ฟังว่าติเว้าอยู่ผู้เดียวว่านนี้ ฝนตก
ฟังเทศน์ว่าเด้อก็บ่ได้นอน ฟังเทศน์ไปฟังเทศน์มาก็ยังว่าอั่น เพิ่นพ่อใหญ่นั่น พ่อใหญ่ดาบนั่นเล่าตาย ตายแล้วสิไปจั่งใดนะ ลาวย้านลาวตาย ลาวเลยตาย
แต่อันนี้
เดี๋ยวเฮาสิไปล้าง
อันใดมันนั่นมีขี้เหงื่อหลายบ่เอาดิ ถิ่มเลย
มันเลยงาม
เอาอันบ่ขี้เหงื่อ
คนผู้ให้
แต่น่าเดชเอางามกะดอพูดอ่ะ
คนผู้ให้เอางามอยู่แต่เนี่ย
อุ้ย บ่ละบาปแล้วไหล
ปั่น
จังว่าเราผู้ให้ บ่บาปแล้วนะ
อ่ะ ปั่น ปั่นใส่
คนผู้ให้แหละใจดีอ่ะ
เออ
คนผู้ดีมันบ่ใจดีดอก ใจร้าย
ว่าคนผู้ดีว่าสิว่าอีห่านี่ย่องแต่ผัวว่าสิว่าอีนะ ก็เลยเว้าไปจังซี่
ตัวสิ โอ้ ได้หลายแล้วนี่ ว่าแต่บ่มีหลายนะโยมเนาะ
กะส่ำนี่ล่ะ พอได้กินแล้ว บ่แม่นพอได้กิน ฮอดเหลือกิน
เหลือกิน
อยู่นี่ก็ 23 คนหมดเลย
เอ้า พ่อใหญ่นั่นสอนหยัง
เราสอนเบิ่ง เห็นยายว่ามีอันนั้นคือบ่
เอาสอนมึงเด้อ
แมงละงำผู้ฮ้าย ก็ยังว่าเนาะ ก็ยังว่าแมงละงำผู้ฮ้ายอยู่นี่ น่ะดิ เราเอางามงาม แล้วบ่มีขี้ไก่เงียเลย
เราเอาถิ่มไหมเพี่ย เราเอาถิ่มเป็นก้อนไหมเพี่ย
เราเอาแต่
เราเอาแต่อันบ่มีขี้ไก่เงียแล้วว่า
ก็เป็นหยังเนาะ ขี้เงียหลายกว่า
ไปเคี่ยน้ำ ไปเคี่ยน้ำ ไปน้ำน้ำ
งามหน่อย หน่อยนี่
เอ้า มีหยังคือกินทั้งกินทั้งเงินนั่น
กุ้งน้อยครับ
กินสอนไปแน่ บัดหยิบใส่ปากเอา พ่อใหญ่นี่
แล้วมันเกิดมา
เฮ้ย เรางามเนาะ งามเนาะ เขียวอ่อนๆ โอ้ย งาม เอาใส่คุบาดนี่ ถือเอาแต่เฮา
ใส่ ใส่
ใส่คุน่ะ หิว
หิวเอาติ
เอาแค่เลย มื้อนั้นเฮาก็ได้หลายเติบอยู่ มันไปน้ำน้ำ มันว่าล้างสองสามน้ำ มันว่า
ว่ามันบ่ได้หลายปานนี้
โอ้ย ได้หลายกระดอเนาะ
หลายปานนี้ เฮาไปกลับบ้านต่อเฮาแม่ เอา
บ่มักย่างดิ
อย่ามักขี่เลยเนาะ ย่างส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่อยากย่างนี่ มันไปยากกระดอไหม มา มา พอละ พอละ
หลายแล้วว่าติ
โอ้ย อ่อนซ้อนเหลือโตนสาดเขาพี่น้อง หญ้าใบม่อนไหม หญ้าใบม่อน หลายกว่าเขา